นี่อยู่
มาแล้วนี่
อืม
ฮะ
สวัสดีครับบ่าวรุจจาก
นี่ไหน
HDD Channel พาพี่น้องมาหาปลานะครับเด้อ มายก เอาปลาน้ำปลาผักตบ
นี่
อยู่แถวแปลงยาวนี่เด้อครับเด้อตลาดบางบ่อ สิได้กินบ่น้อพี่น้องติดตามเด้อครับเด้อ
มาแล้วของผมนี่
ก่อนใจเย็นเย็น รอมีดมาถางก่อน
เป็นตาได้กินบ่
มาละ
กดไปเด้อไปเด้อกดไปเด้อ
ใช้ได้ไหมฮะ เนี่ย
เอาตีนแย่เข้าไปเหยียบลูกตีนลงดินหน่อย
เอาเดี๋ยว
เหยียบอยู่เหยียบอยู่นี่
นะ
เออ
เออ นี่แหละ
เออ
เอาห้อยตุ้มเข้าไป
อืม
ทางกัน
หาปูหาปลากินวันหยุดนะครับเนาะ
เป็นยังไง
มันบ่
อืม
เออเหยียบลูก แหมันลงก่อน
อืม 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 อืม
เออ หลัก
เอาให้แปลเด้อไม่เซ็งเด้อ
เออเดี๋ยว
หน้ากดตีไม่เด้อ เออเฮ้ยเฮ้ย
พี่เต้นด้วยสิ
นะ เต้นอยู่พี่
เอาดีๆนะนี่เต้นมัน
เต้นเต้นเต้นพี่เต้นกินไว้
กระโดดอยู่ตรงเนี้ย
ครับเต้นหนูชนขาเมื่อกี้นี่
มันกระโดดอยู่เอาตีนดีๆเนกตีนไว้ดีๆนะ
ครับผมใหญ่ปักคอใหญ่
กลางอ่ะ
นั่น
ชนใหญ่ชนใหญ่
ซีเมนต์ปลาตะเพียนล่ะ
ตะเพียนพี่ตะเพียนตะเพียน
อยู่ทางซ่า ยกขึ้นเลย
เนี่ยเขาพูดเลย
เนี่ยตะเพียนบอกกดดีๆอ๋อเฮ้ยตีนี่สุดนู่นเลยเด้อ
แม่มันนี่
แม่มันหนีเลยนะ
มีไฟนี่
เดี๋ยวเขาหากาแฟให้ได้กินเขานะ
โอ้ยได้
ไอ้หญ้ามันเกี่ยว
เชื่อได้หรือเพื่อน
ผลนะครับต้มปลาผักตบ
กินค่อยๆกินเขา
คือปีเห็นกับปลาหลายแล้วครับปลาตะเพียนปลาขาว
เสียงต้อมเสียงต้อมขึ้นมาเด้อ
ปลาขาวที่ไทยบ้านเฮา
คนเดียวเฮ้ย นี่มันวิ่งออกบ่
โอ้
จะค่อยดึงเขาเด้อ
เหยียบอยู่นี่สินะ
ก็เหยียบอยู่นี่ก็ตีนอยู่ไง
ไม่ใช่ป่ะ
เหยียบอยู่มันออกไม่ได้หรอก ปลานี่ตำอยู่แล้ว
เออตามมืออยู่นี่
ปลาแข็งสูง มันสูงมัน
เอาดึงตีนขึ้นเลย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวพี่เซ็งของถังก็ดีพึ่งพึ่ง
เดี๋ยวให้รถสุ่มดีๆเลย
ทางเขาไม่เลย
ถังไม่เรื่อยพี่เซ็งเข้าไม่เรื่อยถังไม่เรื่อย
เข้า
มุดเข้าไปเลยนะ
เออ อืด
เหยียบตีนอย่างเดียว
เย็นดี
มันต่ำจอมาต่ำขามา
อยู่ตำขาด้วย
เออมันร้อยเลย
เออ
ตึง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 
มันจะลอยอย่างนั้นแหละขอให้ตีนดีๆ
เดี๋ยว เขาไปดีๆ เขาจะดึงตีนคอยตีนเขา
เอาไปต้องดึงตีนเข้าเลยเด้ออย่าให้ตีนจมเด้อ เหี้ยตกใจเหี้ยดึงมาช่อนเหี้ยขวดเหล้า
หมาตัวนั่นเลยเจ้า
เห็นกลมๆ
ไม่ต้องเชื่อ
เอาไปช่วย
เจ้าละหาง โอ้โห
เขามาอีกคนนึงขึ้น
ปล่อยเลยกันเลยนะอาจารย์ท่านนี่ปล่อยเลยกันเลยนะ
เขามาคอยบีบตีนเขามา
เขาจับไปให้
เหยียบไปกี่ตัวอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
สองคนเนี่ยทำไม ดึงตีนไปเลย
เขามาไง
ไปขึ้นรถเข้าไป
แต่ปล่อยให้
เดี๋ยวดึงตีนให้โอ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเด้อถ้าทางปล่อยทางมันมีออกหมดเลยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
ปล่อยให้อยู่ข้างบน ถ้าของตีนไปฟังออกเลย
เอออย่าเด้อ
โอ้โห
หูอะไรป้า หู อย่าหูดิ
ของ
ดึงขึ้นมา บีบขึ้นมา เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ออกฟังเลยออกฟังขา
บอมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
อุดดีๆเลยนะ
เอาดึงตีนขึ้น นั่นน่ะ
บ้านกดตีนบ่
เขายังไม่เช็ด
กดตีนบ่จังได้
ดินแข็งเลย
คนเด้อครับเด้อในหญ้านั่น 3-4 คนเด้อครับเด้อในหญ้านั่นเด้อ
เอาเลิกดึง
นี่ดึงตรงนี้พี่เท
คนเด้อครับเด้อปุ่นอยู่ถึงผู้สาครับปุ่นผู้สา
นะ เนี่ยกิ่งไม้ใหญ่นี่กิ่งเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เออ
นี่
คลองลึกอยู่ครับ
จะดึงตีนช่วย
จับคนด้วยจับไป
เนี่ยกิ่งเนี่ยนะจะดึง
นี่ เดี๋ยว
เออ
ปุ่นละฟันมาได้เงาเลยลุง
มากินมา
ปูปางนั้นน่ะเนี่ย
ปลาตัว
บอกกระโดดกินดี
รูดตีนดีๆเด้อ
ไม่รู้
รูดยังฝาตีน
โอเคได้ละ ไว้
ดึงยังดึงตีนยัง
เดี๋ยว
ผมปล่อยเด้อดึงถ้าดึงผมจะปล่อยตีนนะเด้อ
เอาลูกฟังมา
เอาลูกดึงลูกมันขึ้นมา
เอา ดึงเลย เอา
ลากขึ้นฟัง
ลากขึ้นฟังเลย
ลากขึ้นฟัง
ลากขึ้นฟัง
ลากขึ้นฟังเลย
ขึ้นฟัง
ไม่เสียงอันนี้
ลูกห้อง เอา ลุกเลย
เหลือ80% เอาดึง
เอาตีนที่ไปตากัน
80%
มา
เอา
มา
เอาไป
เอาออกมา ตุ้มไว้ตุ้มไว้ตุ้มไว้ ตุ้มไว้ตุ้มไว้
แท้ของแท้มาดิ ของแท้
แท้ของแท้ระบาดเนี่ย
ตั้งนี้เยอะเลย
ตุ้มไว้ดีตุ้มไว้ดี
คุณดึงไปทางนู้นเอดึงถอยหลังไปโล่งๆเอ ดึงถอยหลังไปนู่น
ครับ
นู่นมานู่นลง
เอาโล่งๆหน่อย
โล่งๆทางนี้ชาติ
แป้นแป้นหน่อย ผมให้โลดนะสับไปลองเนี่ย
เอามีดมีดเลย
นี่มีด มีมา
โอ้ยนี่ปัง
เออมันจะที่ออกตรงนั้นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปมีให้ จะไปไม่มีให้
บ่ได้กินแล้วดอกหญ้าเท่านี้เนี่ยโหลดมา มือห่าวเลย
อาหารผ่านเก่าแล้ววะ
อืม
เอาถือออก
ซ้ำบักพร้าวนี่สอกซับเลยนะวะ
ถือออกคนเดียวพอที่เหลือประคองไว้
ที่
แล้วไม่เอาแล้ว
ฮือฮือฮือ
นี่ไป
ภาษาใต้ว่าฮือฮือ
วางก็ตรงเลย
ตรงสูงสูงเลยนะ อย่าปลาโดใหญ่มันโดดออก
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น เพิ่นบ่ได้เมื่อยหรอกเด้อครับเพิ่นทำท่าซื่อเฮ็ดให้มันคือนะครับ มันจังอินกับบรรยากาศมันเลยทำท่าเมื่อย เพิ่นทำท่าเมื่อยทำท่าเศร้าไปซั่นล่ะครับ
หักที่ไหนดู ไม่ยอมฟ้าอะไรหักหลัง
โอ้ยเต่าอีกแล้ว
มีกบเลย
เย็น
มีกบเลย
นี่เราใกล้ๆ
งูเหรอ
ฮะนี่ มีกบตัวหนึ่ง เห็นมันลอยอยู่
เราสัตว์ทุกทับเลย ไปยึดไป งานที่ไหน
ต้องพี่โหลด
เห็นผมหน่อยเป็นไงนี่ นี่คน
โอ้นั่นนั่นน่ะ
โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ยกขึ้นของ
ปลาช่อนปลาช่อนหลุดเด้อหลุดเด้อ
รุด
ปลาช่อนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ดึงไว้ดีนี่ตัวเบลอเลยปลาช่อนเลย
ปลาช่อนหนึ่งตัว
ยังอยู่
ปลาช่อนหนึ่งตัว
โอ้ ปลาช่อนพี่ปลาช่อน
จะไปไหนรอด
ปลาช่อนตัวหนึ่ง
ใส่มองเมา
พยายามมอง
<laughs>
จะไปใส่ลอด
ไปเปลี่ยนวัว
พยายามมอง ใช่ใช่จะกดมากเลยมันออกเลยปลา
ปวดเลย
กูเห็นตัวมันแล้วล่ะ
บ้านก็บอกมุมมุมละ
บอกเตมูดิ เอาขึ้นเรือเลย
ยกขึ้นเรือเลยป่ะ
ยกขึ้นได้เอยกฝั่งนั้นขึ้นหน่อยเอ
ยกขึ้นเรือเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ายกขึ้นไอ้ดึงยกตรงนั้นขึ้นเอ
นี่โดดนี่โดดนี่โดด
ยกผ้าตรงนั้นขึ้น ยกผ้าตรงเอขึ้นอีก
นี่โดดแล้วนี่โดดแล้ว
ต้อมเขาต้อมเขา
นี่ยังปวด
จะไปไหนรอด
กูไม่จะไปเอาพริก
โอ้
บอกเดี๋ยวมันสูงเลย
อู้หนูอู้
ต้อมเขาต้อมเขา
โอ้
ต้องเข้าเฮ้ยเอ้ย
ฟ้า
บอยกขึ้นเรือเลย
ระวังปลาคอโดดนะ
บ่
เนี่ยผมเพราะว่าเราต้อง
ระวังปลาคอโดด
เฮ้ย
ยกหนูสูงกัน
ฮะ
ยกหนูสูงก่อน
มันออกแล้วบ่
อ๋อบ่ออกบ่ขาด
ตุ่มขึ้นเรือบ่ ตุ่มขึ้นเรือบ่สัน
นี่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 กำข้อหน่อยหน่อย
ไหน
นี่
ไปยัง
คอ
เอาตุ่มขึ้นมาเรืออันนี้เหรอ
เรือเลยวะ
ตุ้มขึ้นเลยมันนิดเดียวเอา
เอาเรื่องต้อง
เออ
ใส่ห่วงเรื่องของมง
เรือประมง เอา
ใส่ล่ะประคอ
มันหลุดลงเรือแล้วหลุดลงในเรือมันเป็นปลาคอยังไล่ๆวะ
เอาตาขึ้นมา
เออนี่เด็กกบ
นั่น
โอ้ปลาโดตัวนี้ไหม ปลาโด
โดป่ะ
เออลูกกระโด
มันไปอีโง่บ่
บ่
ปลาขาวตัวเลย
สีเหลืองบ่
นี่ไล่
สีเหลืองวะเฮ้ย
หา
โอ้ยไม่ใช่ปลาโด
เด็กบ้านพงนี่เนี่ย
ว่าปลาไอ้โง่โอ้ยนี่ไอ้โง่ นี่
แต่เตาดิ
ละ ใช่ล่ะ
กินไหม
มาไหมนี่สภาพ สภาพ น้ำ บริคน
พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่
เฮ้ย
ปลาเนี่ย
ไอ้สะ
ไอ้คน
ปลาตองเอาบ่ปลาตองปล่อยบ่
ไอ้ปลาตองพี่ใหญ่ป่ะ
ปลาตองน้อย
สลิด
สลิดใหญ่ว่ะ
ปลาตองน้อยครับ เอารถสอง
เอาพี่เอาขนาดนี้แหละ
ตัวนี้ปล่อยนี่
เอากินได้เลยแต่เทะ
เออบอซิวใหญ่ซิวยักษ์
นั่นเลย
เอาไป ไปเลยไป
ปลาสลิดนะทำชูชีนะ
ขึ้นมาเอาหัน
แล้วเขามีจอบที่ไหนวะ
โอ้ยเอาปล่อยเหรอ
เฮ้ย
เอามาให้ดู
ปล่อยทำไมเข้ากล้องเอามาเข้ากล้อง
เขากินได้
อ๋อ
เอาหัวมันมาใส่หัวมาใส่
เออปลาผสมป่ะ ปลาผสมกันนั่น
ว้ายมันบ่
กี่ตัวสองตัว
ไม่มันปลาชะโดก็ไม่ใช่ปลาช่อนก็ไม่ใช่ปลาไอ้โง่ไม่ใช่
ปานบ่สลาด
แต่ว่าผสมกันผสมพันธุ์กัน หน้าตาว่าเป็นปลาคอ
มันมีท่าน
ประสงค์วะ
มีบางท่าน
นี่ โอ้ปลาขาวดิโอ้ปลาสลิด
ความไม่เห็นมันนั่นมันงงเขา
เอาพวกที่ น้อยๆนี่ปล่อยซะเนาะ ปล่อยนี่
ได้หลายได้
ปล่อยวะ
เอาไปเลี้ยงกันได้ตัว ทอดกรอบนะ
ไม่ใช่ นี่ โอ้ได้หลายนี่นี่ปลาเขาใช่
หลาย หลาย
เนี่ยสลิดบางบ่อ
สลิดบางบ่อไอ้ลี ปลาขาวก็หลายเว้ย
เรียบร้อยแล้ว
แต่โตมาเต็มที่อ่ะ
แข็งเกเร
เนาะเก็บได้เลย ไปใส่กัน
นี่ปลาขาว
อร่อยอร่อย หมูทอด
นี่เดี๋ยวคุณมึง
ไหน
ไปซะ
โอ้ยพุ่มนี้บอกคือเดี๋ยวนู่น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 พุ่มนี้
ที่เด็ดที่เด็ด
คืออยู่ ยาเก่าอยู่ ยาเก่าเทใส่กระมังวะพี่เอาไปคัดปลาซิวอ่ะพี่ เทใส่กระมัง
นะครับ ตอนเลย2 บาท
เรามองอยู่รู้มอง
ปลาขาวไปยังใกล้สิเต็มร่างโฟมแล้ว
มีดอะพ่ออยู่ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนี้แล้วบอกมีด
ปลาขาวบ่ค่อยหลายไปเลยครับมีแต่ปลาสลิดหลาย ปลาสลิดปลาบูก็มีปลาคอก็มี ปลาลาด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อมาเด้อ ข้าวเหนียว ตับกหุ่ง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ว่า
แบบลูกทุ่งนะ ทีมงานเก่าแล้วครับ ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งพี่น้อง
ครับ
ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง
ครับ
กินข้าวแล้วก็สิยาวอีก สุดหนึ่ง
ชุดใหญ่ชุด
ก็สิเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันครับ
ครับบ่
แซ่บคัก
แซ่บครับ
เก็บเดี๋ยวเนาะ เห็นไหม
มาข้างล่าง
ใส่ด่างพร้อมด้วยครับ
แทง
เทิงเอาผ้าเขียวสอน
ตรงล่างใส่ แทง
เทิงกลางด่างครับ
เฮ้
อย่างละเล็กละน้อยผสมกันไป
ผู้สร้างก็ดีเนาะ
ได้บ่น้อปลายกขึ้นเบิ่งแหน่ ถือบ่
ติดมาบ่
ถือแน่บ่ล่ะ
นี่
มานบ่โอ้นี่อ้าวอ๋อนี่เด้พ่อได้กินอยู่ครับพ่อได้กิน
โอ้พวกน่ะสามเลยพวก นี่นี่ท่านี่หน้าโอ้ย
พ่อได้กินอยู่ครับพ่อได้กินอยู่
นี่เป็นพวงเป็นพวงอยู่
พวงเพ่งมัน เนี่ยตำแบบนี้นี่
โอ้ยมองซื้อมาแล้วมาใส่เนาะ
เนี่ยตำพวกมันนี่ขึ้นนี่ เนี่ยคนพักคือพัก ไม่ นั่นตะกร้อนั่นตะกร้อ
ที่เขาตะกร้อไหม เรียบไม่ผ่านพี่
โอ้ยให้โดดรถไฟผ่าน
กดกันตรงนี้
เดี๋ยว เอาพ่อได้กินอยู่แล้วครับ ขาว สลิด
เอาหัวแข็ง
เป็นปลา
นี่ละปลานี่เฮ็ดสม นี่
นี่เลยผม อะไรวะ
โอ้นี่ตัวมันจะรอดตัวบด
มันเพิ่งมาติดมั้งเอง อาจจะเพิ่งมาติด
เอาหมด เต็มเนี่ย ไปบอกว่า จับผล
<laughs>
เล่นทีนี้เนาะ
ผู้ต่างสามเซนได้ผลเลย